ดี
สิน้องเล็กแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วเสี่ยวสงจือถูกฆ่าตายแล้ว
น้องหญิงเก้า พวกเจ้าจะไปไหนกันเหรอ
เกิดเรื่องกับคนรับใช้ของศิษย์พี่ใหญ่ข้าจะไปดูสักหน่อย
เจ้าไปไม่ได้
ศิษย์พี่ใหญ่ดีต่อข้าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเช่นนี้ข้าไม่อาจนิ่งดูดายได้
ที่นี่ไม่ใช่จิงโจวไม่มีใครช่วยเจ้าปกปิดเรื่องที่เจ้าชันสูตรศพแพร่ไปพวกเจ้าไม่สนใจชื่อเสียงแล้วเหรอ
ใครกล้าพูดไม่ดีกับเสียวหวันลองถามกระบี่ของข้าดูก่อน ไปกัน
แต่ว่า น้องหญิงเก้า
พี่สามท่านไม่ต้องกังวล ความสามารถน้องหญิงก้าวแม้แต่ซื่อจือและเจ้าเมืองฮั่วก็ยังชื่นชมไม่ทำให้เสียชื่อหรอก
จริงเหรอ
อืม
เช่นนั้นน้องหญิงหกลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อาตง
รบกวนคุณชายแล้ว
เรื่องนี้จะเพิ่งบอกศิษย์พี่
ขอบคุณคุณชายที่ช่วยนายน้อย เซียวซ่งจือ อยู่ทางนี้
หนิงเอ๋ออย่าเข้าไป ฟูหลิงไปเอาหีบและกระดาษพู่กันมา
เจ้าค่ะเข้าไปกับเจ้าก็มีวรยุทธ์ไปกันเจ้าค่ะ
ใครกันที่ลงมือกับเสี่ยวสงจือโหดร้ายเช่นนี้
ส่งคนไปแจ้งทางการก่อนเถอะ
ว่าแต่ว่าที่นี่ห่างจากที่ว่าการ70 กว่าลี้หิมะตกหนักจะไปกลับต้องใช้เวลาถึง2 วัน 2 คืนนะ
อย่างไรก็ต้องแจ้ง ที่นี่ข้าตรวจสอบดูก่อน
คุณชายซุนนี่
วางใจเถอะศิษย์น้องเล็กของข้าเชี่ยวชาญวิชาชันสูตรมากไม่ทำให้เสียการแน่
ขอรับ ข้าน้อยจะจัดการเดี๋ยวนี้
ศิษย์พี่3 วันหลังเกิดเหตุเป็นเวลาสืบสวนที่ดีที่สุดเราไม่อาจรอเจ้าหน้าที่มาได้ต้องตรวจสอบทุกอย่างที่ทำได้หากเกิดการล่าช้าก็ยังเก็บหลักฐานแรกๆไว้ได้
ได้
ใครเป็นคนแรกที่พบเสี่ยวซงจือ
ข้าขอรับ
เช้าตรู่เช่นนี้เจ้ามาที่นี่ทำไม
ข้ารับผิดชอบทำความสะอาด พอร่างกายหายดีก็จะลงจากเขาข้าขอบคุณนายท่านที่ช่วยชีวิต ตั้งใจตื่นมาแต่เช้าอยากกวาดหิมะให้ท่านอีกหน่อยแต่ใครจะรู้ ระหว่างทางเห็นแมวป่า ข้าจึงไล่ตามมันไป เลยได้พบเสี่ยวซงจือ
เจ้ายังร่างกายอ่อนแอเหตุใดถึงไล่ตามแมวตัวนั้น
เมื่อวานคุณชายไปสั่งเอาไว้ให้พวกข้าไล่จับแมวป่าเอาไว้ให้หมด ไม่ให้รบกวนคุณหนูตอนกลางคืน
เจ้าไปก่อนเถอะ2 วันนี้อย่าเพิ่งไปไหนเจ้าหน้าที่จะมาสอบถามเจ้าอีกครั้ง
ข้าจะจำไว้ขอรับ
เสียวันเอ๋อ
อ๋อข้าเองข้าเอง ข้าเอง
ขอบคุณศิษย์พี่
เสียวันเอ๋อพี่สามของเจ้ากำลังหารือกับพ่อบ้านจะรีบเดินทางเนี่ย
สถานการณ์ตอนนี้ ใครก็ไปไม่ได้ ศิษย์พี่จด
ได้ จดอะไรเหรอ อ๋อ
เช่นนั้นทำแบบเดิม ข้าพูด เจ้าจด
จดทุกอย่างที่ข้าพูดออกมา ท่านเป็นอะไรไป
ข้าคิดถึงพี่เจ็ดแล้วเจ้าล่ะ
เขาก็มีเรื่องต้องจัดการเหมือนกัน
แต่ก่อนข้า คิดว่า ตัวเองเก่งกาจมาก สุดท้าย ดูไม่ออกว่ารอยเท้าไหนเก่าหรือไม่ ข้าไร้ประโยชน์มากใช่หรือไม่
อ๋อท่านหมายถึงเรื่องนี้นี่เอง
เจ้าคิดว่าข้าพูดถึงอะไรล่ะ
ไม่มีอะไร ตอนที่ข้ารักษาคนครั้งแรกก็คิดว่าตัวเองเก่งกาจมากแต่โรคหวัดธรรมดายังวินิจฉัยผิด
หมอเทวดาน้อยก็เคยพลาดด้วยเหรอ
ในโลกนี้ใครไม่เคยผิดพลาด เพียงยิ่งรักษามากก็ยิ่งผิดพลาดน้อยลงท่านก็เช่นกันเราต่างก็มีพรสวรรค์นี่นา
เฮ้ย คำนี้ก็ชอบฟัง เอ๊ะ เมื่อครู่นี้ตอนที่ข้าพูดถึงพี่เจนน่ะ ทำไมเจ้าหน้าแดงล่ะ
เปล่านะ ข้าก็แค่หนาว
เจ้าบอกว่าเปล่างั้นก็เปล่าเนาะ อย่างไร ข้าก็คิดถึงเขาจริงๆ
ข้าก็ คิดถึงเขาเหมือนกัน
ส่วนร้อยพฤกษา นายท่าน นายท่าน เป็นอะไรหรือเปล่าขอรับ
ไม่เป็นไร ขอนอนพักสักครู่ วานเอ๋อ ข้ามาแล้ว
เร็ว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 เข้า ได้แล้วให้ข้าจัดการเถอะ
<sighs>
ซื่อจือฟื้นแล้วเหรอ
เออ
ซื่อจือต้องการสิ่งใดข้าจะไปนำมาให้
ข้าจะไปดูว่าไปเฟิงเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ย
แม่ทัพไปไม่เป็นอะไรแล้วซื่อจือโปรดพักผ่อนให้เต็มที่
คุณหนูก้าวเสื้อผ้าของข้าอยู่ที่ใด
ถอดออกแล้ว ท่านเกือบจะแข็งตายอยู่แล้วต้องแช่น้ำอุ่นถึงจะทายาได้
ใครเป็นคนถอด
ศิษย์พี่ถอด ข้าทายา
ขอบคุณ
ซื่อจือไม่ต้องกังวลทายาอีก2 ครั้งก็หายแล้ว
ขอบคุณคุณหนูก้าว ข้าดีขึ้นมากแล้ว รอให้ข้าแต่งตัวก่อน
หายหรือไม่ข้าเป็นคนตัดสิน นอนลงเร็ว ข้าจะทายาให้
เฮ้ยไม่รบกวนคุณหนูก้าวแล้วข้าหายดีแล้วหายแล้วจริงๆ
นอนลงเร็ว
เฮ้ย ไม่ต้องแล้ว
นายท่าน นายท่าน คุณหนูก้าว ให้ข้าดูบาดแผลท่านหน่อย
เฮ้ยไม่ได้สวมกางเกง
ข้าละเลยต่อหน้าที่ ขอนายท่านโปรดลงโทษ
เฮ้ยไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนี้ลุกขึ้น
ถ้าไม่ลงโทษข้าก็ไม่ลุก
ใครอนุญาตให้เจ้าลงจากเตียงกลับไปเร็วมีอะไรรอแผลหายก่อนค่อยว่ากัน
คุณหนูก้าว นายท่านเจ็บหนักกว่าข้าเพื่อเดินตามหาท่านให้ทันทิ้งองครักษ์เดินทางทั้งวันข้าก็ไม่ได้กินสักคำ
หุบปาก
พูดต่อสิ
รู้ว่าคุณหนูอยู่สวนร้อยพฤกษาน้ำก็ยังไม่ได้ดื่มสักอึกรีบขึ้นเขาทันทีจนถึงหน้าประตูเรือนถึงยอมพักผลคือพักครั้งนี้ข้าก็หลับปานตายไปเลยทำให้นายท่านอยู่ในอันตราย
ซื่อจือ เป็นเพราะข้าแท้ๆ
ข้าก็ไม่คิดเลย ที่ราบส่วนกลางจะหนาวถึงเพียงนี้
นายท่านข้าดูหน่อย
เจ้าปากมากเลยนะ
โอ้
พูดเหลวไหลอยู่ได้
ข้าต้องพูดสิถ้าข้าไม่พูดคุณหนูก้าวจะรู้ความตั้งใจของท่านได้ยังไงแล้วท่านก็ลำบากเปล่านะสิ
เฮ้ยเจ้าออกไปให้พ้นเลยออกไปไปเลย
เอาอุ้ยโอ้
เฮ้ยฮะโอ้ย เออ ข้าไปหาพี่เจ็ดนะ
อ๋อไม่ทับไปต้องกินยาแล้วอ่ะข้าจะไปเรียกเขา
เอ๊ะ
โถ่เอ้ย เดี๋ยวอย่าถามถ้าถามก็เขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนดูสิยาข้าก็อุ่นมา2 รอบแล้วพวกเขาไม่กลับเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรยังไงศิษย์น้องเล็กเรื่องนี้โทษข้าไม่ได้นะ
งั้นข้าจะไปตามหาเขา
เดี๋ยวสินี่ ตายแล้วพวกท่านไปทำอะไรมาทำไมเพิ่งกลับมาล่ะกลับมาช้ากว่านี้ศิษย์น้องเล็กคงให้ข้าดื่มน้ำอาบของพวกท่านแล้วกลับมาแล้วนะ
วางใจเถอะ ข้าไม่เป็นไร
เอาละกินยา
เฮ้ยนายท่าน
ข้าหายแล้ว
ถ้าเป้าหมายของคนร้ายคือศิษย์พี่ใหญ่ หลังทรมานข้าเสี่ยวทรงจือตอนนี้คงกำลังคุ้มคลั่งข้ากลัวมันไม่มีความอดทนรอเวลาและลงมือกับศิษย์พี่ใหญ่
อ๋อถ้าอย่างนั้นข้าจะไปเฝ้าไว้แค่ฝีมือเจ้าคนแซ่ทรงอาจปกป้องเรืองเหรินซินไม่ได้ขาเจ้าน่ะแค่เดินยังลำบากเลยไปแล้วมีประโยชน์อะไรอ่ะ ศิษย์พี่ใหญ่ยิ่งไม่มีกำลังวังชาปกป้องตัวเองยังลำบากยิ่งพี่สะใภ้ใหญ่ก็ป่วยอยู่
พวกเจ้าอย่าเพิ่งร้อนใจ ข้าได้รับข่าวแล้ว องครักษ์เกราะดำอยู่เชิงเขาแล้วอีก2 ชั่วยามก็มาถึง ใน2 ชั่วยามนี้ให้ข้ากับไปเฟิงไปดูก่อน
เอ้ยไม่ได้
ไม่ได้ พวกท่านยังไม่หายดีเมื่อครู่ก็ลำบากมากแล้วไม่ควรบาดเจ็บอีก
ใช่แล้ว
ก็แค่โจรกระจอกพวกเราจะกลัวมันทำไม
คุณหนูก้าบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้
ใช่เลย
รับทราบ
วางใจเถอะ พวกเราแค่ไปสำรวจพื้นที่ช่วยเขาวางกำลังคน เจ้าไปกินมื้อเที่ยงกับเย่หนิงเสร็จข้าก็กลับมาแล้วจะไม่หักโหมเกินไป
เออใช่ใช่ใช่
รับปากว่าไม่ลงมือนะ
รับปาก
หายแล้ว
ฮะ
ฟังจากเสียงน่าจะดังจากคลังโอสถ
ข้าจะไปดู
ท่านอย่าเพิ่งไปอันตราย
ไม่เป็นไรข้าจะระวังตัว
ท่านกลับไปเฝ้าฉินเซียงอย่าออกไปไหนเด็ดขาด
อืม
ฝูหลิงอยู่ที่นี่หากศิษย์พี่มาหาข้าให้รีบไปที่คลังโอสถ
เจ้าค่ะ ระวังด้วยนะเจ้าค่ะ
น้องหญิงก้าวเก่งจริงๆ
ได้เห็นคนร้ายหรือไม่
ช้าไป1 ก้าว ข้าได้ยินเสียงร้องกลัวคนร้ายจะลงมือรุนแรงจึงส่งเสียงจากระยะไกลมันเลยฉวยโอกาสหนีไปไปเฟิงไล่ตามไปแล้ว
ตอนข้ามาถึงก็ไม่เห็นเงาใครแล้ว
อันตราย อันตราย
ไม่ต้องพูดแล้ว
อันตราย
อมไว้
อย่ารอเลย อย่ารอเลย
อย่ารออะไรเหรอ
น่าจะรักษาชีวิตเอาไว้ได้
พ่อบ้านตง เมื่อครู่เขาบอกว่าอย่ารอมันหมายความว่าอย่างไร
ตาเฉิงกำลังจะหายดี ตั้งใจว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะกลับบ้านไปแต่งงานความหมายของคำพูดเขาหมายถึงให้คู่มั่นอย่ารอเขาอีกเลย
อย่าเสียใจเลย เขาแค่ต้องพักสักระยะแต่งงานช้าไปไม่กี่วันเท่านั้น
ขอบคุณคุณหนูก้าวใช้ศาสตร์ฝังเข็มช่วยให้ตาเฉิงรอดชีวิตมาได้
นายท่าน ข้าโดยฝีมือปล่อยมันหนีไปได้แต่น่าจะไปทางตะวันตก หากยามปกติเจ้าหมอนั่นหนีไม่รอดแน่
ตะวันตกเหรอตะวันตกคือเรือนพักแขกแขกสตรีอยู่ที่นั่นหมด
ช่วงเวลานี้อย่าให้เกาทันห่างตัวเอาข้าช่วยใส่ให้
ฮะ ข้าช่วยเสียวันเอ๋อเองมา
เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ ข้อสงสัยเจ้ามาจากที่ใด
ซากของสัตว์ป่า
เจ้าจะไปไหนเนี่ย
เมื่อคืนข้าขุดซากสัตว์ป่าคนร้ายต้องจับสังเกตได้แน่ข้าจะไปหว่านล้อมเขาก่อน
เข้าไปกับเจ้าด้วยไป
ท่านไม่ควรพัวพันกับคดีแบบนี้
ถ้าเป็นอย่างที่เจ้าว่าคนที่โหดเหี้ยมผู้นี้คิดจะฆ่าเจ้าเจ้าจะปกป้องอย่างไรล่ะ
ข้ามีวิธี
เสี่ยวหวันเอ๋อพวกเราเป็นเหมือนพี่น้องต้องเสี่ยงเพื่อมิตรไมตรีไปกัน